สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ จอมือถือนะครับ ดับเร็วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรไม่เกิน 10 วินะครับ แล้วก็ดับเองนะครับ แล้วมันดับเร็วมากแล้วอันเนี้ยมันก็มีผลกระทบกับการใช้งานเนาะนะครับ ใครที่จะต้องการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ หรือ setting เนาะนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ต้องเข้าที่ setting เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้หาหน้าจอล็อกนะครับ หรือคำว่าหน้าจอนะครับ ตั้งค่าหน้าจอนะครับ บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนผมเนาะแต่อันนี้ของผมจะเป็นคำว่าหน้าจอล็อกนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะเจอคำว่าพักจอนะครับ ให้หาคำว่าพักจอนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งเป็นนาทีไปเลยครับ1นาที ถ้ามันล็อกเร็วนะ เพราะว่าปกตินะครับ ขั้นต่ำมันจะเป็น 15 วินะครับ10 วิ 15 วิ 30 วินะครับเขาจะมีหรือไม่อยากให้มันดับเลยนะครับ ก็ไม่ต้องพักหน้าจอก็ได้นะครับนี่ครับ เขามีบอกให้เลือกหมดเลยเนาะในที่นี้นะครับ ถ้าผมนะครับ ที่จะต้องพักหน้าจอผมจะเอาประมาณ 1 นาทีนะครับ หรือ 30 วินาทีนะครับ อันนี้ก็จะไม่เร็วจนเกินไป แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไป หรือเอาพอประมาณก็ 1 นาทีก็ได้ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่นะครับหน้าจอดับไวนะครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ พอตั้งค่าเสร็จเราก็ย้อนกลับนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ การพักหน้าจอนะครับ ก็หมดปัญหาสำหรับจอที่ชอบดับนะครับ เราไม่ได้ขยับหน้าจอสัก2 10 วิแล้วมันก็ดับอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราใช้งานขัดจังหวะนะครับ เลยทำให้หลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามเข้ามาเรื่องทำไมหน้าจอมือถือดับไป ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ เอาไปตั้งค่าได้เลยนะครับ เป็นวิธีง่าย ๆ นะครับ ก็คือมันเป็นวิธีพื้นๆอยู่แล้ว หลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นที่จอมือถือเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันเป็นการตั้งค่าของระบบไม้แบบนี้อยู่แล้ว บางเครื่องอาจจะตั้งอยู่ที่ 10 วิ 15 วินะครับ แต่เครื่องผมขั้นต่ำ15 วินะครับ แต่ตอนนี้ ตั้งไว้สัก 1 นาทีก็กำลังดีนะครับผม โอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ คลิปวันหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ